เอาละครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ m o b i Channel ฮะ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันในเกม Identity Fight อีกแล้วนั่นเอง ซึ่งทางด้านของทีมงานได้มีการปล่อยความสามารถนะ เป็น spoil นะ เกี่ยวกับทางด้านของตัวละครใหม่ Faro Lady ครับ มาให้พวกเราได้เชยชมกันก่อน ก่อนที่พรุ่งนี้จะเข้าสู่เซิร์ฟ test beta ในวันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์และมาแปลให้ทุกคนได้ฟังว่าความสามารถของเธอทั้งหมดจะมีอะไรบ้างนั่นเองครับ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม Identity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูความสามารถของ Faro Lady กันเลยดีกว่าฮะความสามารถแรกก็คือมองไม่เห็นหรือว่า skill ล่องหนครับ skill นี้จะทำงานแบบอัตโนมัติ เมื่อตัวละคร Faro Lady อยู่ใกล้กับผู้ล่าในระยะ ยี่สิบ เมตร ตัวของเธอจะโปร่งแสงหรือล่องหนครับ โดยตามคำอธิบายเขาบอกว่าเธอจะเปิดรูรับแสง หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที ส่งผลให้ hunter หรือผู้ล่าไม่สามารถมองเห็นร่างที่แท้จริงของ Faro Lady แต่จะมองเห็นเป็นร่องรอยการเคลื่อนที่ตรงพื้นแทนนั่นเองครับซึ่งหาก Faro Lady อยู่ห่างจาก hunter เกินระยะ ยี่สิบ เมตร จะส่งผลให้มีการแจ้งเตือนไปยัง hunter ว่า Faro Lady อยู่ตรงจุดไหน แถมยังมีการเปิดเผยตัวของ Faro Lady ออกมาอีกด้วยนั่นเองฮะ โดยคำอธิบายของเขาก็ได้พูดเอาไว้ด้วยครับว่ารูรับแสงจะถูกลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องรูรับแสงเนี่ยผมยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะ อาจจะต้องไป test ในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งครั้งครับคราวนี้เรามาดูในกรณีที่ทางด้านของโหมดล่องหนจะสิ้นสุดกันบ้างครับ จะมีอยู่ สองสาม กรณีหลักๆนะ กรณีแรกก็คือหลอดสถานะล่องหนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดแถบด้านล่างเต็มเมื่อไหร่ Faro Lady ก็จะปรากฏตัวขึ้นมาครับ สอง ในกรณีที่ Faro Lady ทำการ stun hunter ด้วยแผงไม้ครับ ก็จะมีการเปิดเผยตัวเองขึ้นมาเช่นเดียวกัน หรือจะเป็น สาม หาก Faro Lady ออกนอกระยะ hunter เกิน ยี่สิบ เมตร ก็จะมีการปรากฏตัวเช่นเดียวกันนั่นเองครับโดยเมื่อการล่องหนสิ้นสุดลงแล้วจะต้องรอระยะเวลา cooldown อีก สี่สิบ วินาทีนะ ถึงจะสามารถเข้าสู่สถานะล่องหนได้อีกครั้งครับ ต่อมาในกรณีที่ Faro Lady ถูก hunter โจมตีจนล้มลงมา ตัวของเธอจะไม่สามารถขยับหรือเคลื่อนที่ได้เหมือนตัวละครอื่นๆครับจำเป็นที่จะต้องทำการ recover ตรงจุดเดิม หรือให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆมาช่วยณจุดที่ล้มเท่านั้นฮะ นอกจากนั้นระยะเวลา cooldown skill ล่องหนของเธอนั้นจะถูกหยุดนับไว้ด้วย คราวนี้เราย้อนมาดูในการล่องหนของเธอกันหน่อยครับ เวลาเธอล่องหนจะไม่มีการทิ้งรอยเท้าใดๆไว้ที่พื้นนะ แต่ว่าจะเป็นการทิ้งร่องรอยการเคลื่อนที่แทนเป็นระยะเวลา สาม วินาทีนั่นเองคราวนี้เรามาดูไอเทมประจำตัวของ Faro Lady กันบ้างครับ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นเหมือนไม้เท้าไม้คทาฮะ มันจะเป็นการสร้างร่องรอยการเคลื่อนที่หลอกให้กับ hunter เป็นระยะเวลา สาม วินาที ก็จะประมาณว่าหลอก hunter ว่าเราเคลื่อนที่ไปทางหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเราอาจจะเคลื่อนที่ไปอีกทางหนึ่งนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดู passive ประจำตัวของเธอกันบ้างครับ passive แรกมีชื่อว่าความฉลาด หาก Faro Lady ไปกดหรือว่าถอดรหัสเครื่อง cipher ที่ความสำเร็จยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเธอแตะเครื่องถอดรหัสเครื่องนั้นจะทำให้เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ โดยทันที นอกจากนั้นเธอยังสามารถขโมยเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จจากเครื่องถอดรหัสเครื่องอื่นที่ไม่มีคนถอดรหัสอยู่ได้ หนึ่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีครับ แล้วก็มีการแปรเปลี่ยนความสำเร็จของเครื่องเครื่องนั้นมาเป็นความเร็วในการถอดรหัสของเธอแทนครับ ซึ่งจะมีความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ อยู่ที่ว่าเธออยู่ไกลจากเครื่องที่ขโมยความสำเร็จมามากน้อยขนาดไหน ยิ่งไกลเท่าไหร่ครับ ความเร็วในการถอดรหัสของเธอจะยิ่งน้อยลงไปเท่านั้นครับ passive ที่สองมีชื่อว่าความโกลาหล โดยมันจะส่งผลให้ Faro Lady ช่วยเพื่อนจากเก้าอี้จรวดช้ากว่าปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและนี่ก็คือผู้รอดชีวิตคนใหม่ Faro Lady ที่เตรียมจะเข้าสู่เซิร์ฟ Identity ไฟว์ ของเรานั่นเองครับ ในวันพรุ่งนี้จะเข้าสู่เซิร์ฟทดสอบ ผมจะไปทำการ test นะ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมจะรีบมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบเลย เกี่ยวกับความสามารถของเธอนั่นเอง หรือเพื่อนๆอยากให้ผม test อะไรก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนั่นเอง เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูคลิปวิดีโอของ Faro Lady แบบยาวๆ แบบไม่มีเสียงผมกั้นกลางกันอีกหนึ่งรอบครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ